ผู้ประกาศข่าวดังปุ้มเปรมสุดาเปลี่ยนโฉมอวดลุคใหม่สวยแปลกตามาก เชื่อว่าคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของปุ้มเปรมสุดาสันติวัฒนาผู้ประกาศข่าวรายการฝนฟ้าอากาศ ทางช่องเจ็ดผู้พลิกโฉมรายการพยากรณ์อากาศที่มีรูปแบบน่าเบื่อให้แปลกใหม่ที่มีทั้งความบันเทิง และสาระสนุกสนานง่ายต่อการเข้าใจ มีการแต่งตัวเปลี่ยนไปทุกวันตามคอนเซปต์กระแสสังคมต่างๆล่าสุดทางด้านผู้ประกาศคนดังปุ้มเปรมสุดาเผยโฉมลุคใหม่ในรายการเที่ยงบันเทิงสดโดยงานนี้ทางด้าน ปุ้มเปรมสุดาได้มาในลุคผมตรงสีทูโทนซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยสวยแปลกตามากๆเลยทีเดียว โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าลุคนี้ปุ้มเปรมสุดาสวยมาก โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องเปรมสุดาสวยนะคะสีผมปังมากค่ะชอบลุคนี้คือใช่เลย แม่สวย